โอเค ก็ขออภัยนะครับ ไขข้อสงสัยไม่ได้ทำสองวัน โอเค ผมขอเปลี่ยนรายการนะครับ จากไขข้อสงสัยเป็นถกประเด็นแล้วกันนะครับ ก็ อี พี สิบเอ็ด เนาะ แต่เปลี่ยนจากไขข้อสงสัยเป็นถกประเด็นนะครับ วันนี้เนี่ยที่เราจะมาถกกันเนี่ยคือเรื่องของชุดไปรเวทของนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชายหรือหญิง ซึ่งอย่างที่รู้กันครับว่าชุดไปรเวทเนี่ยมันคือชุดที่ให้อิสระกับนักเรียนไทยทุกคน คือมึงสามารถ คือพวกคุณสามารถขออภัย คือพวกคุณสามารถแต่งมายังไงก็ได้ในสไตล์ของตัวเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยการแต่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยล้วนมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันออกไปนะครับ ชุดไปรเวทเนี่ยถือว่าเป็นชุดที่สบายนะครับ ไม่เหมือนชุดนักเรียนถูกไหมฮะ ชุดนักเรียนเนี่ยก็คือติดกระดุม เข็มขัดกางเกง ถุงเท้า รองเท้า ผ้าใบ ผ้ารองเท้าแตะ อะไรเงี้ยนะครับ รองเท้าแตะเนี่ยจะใส่เฉพาะตอนที่เป็นช่วงหน้าฝนก็คือ ถ้ารองเท้ามันเปลี่ยนจริงๆอ่ะ อันนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถอนุญาตให้ใส่มาได้นะครับ แต่ละโรงเรียนจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นโรงเรียนผมเนี่ยชุมแสงชนุทิศเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ารองเท้าเปียกจริงๆเนี่ยสามารถใส่รองเท้าแตะมาได้เลยนะครับ หรือจะใส่ถุงเท้ามาด้วยก็ได้ แล้วแต่นะครับ ชุดไปรเวทเนี่ยถ้าเป็นโรงเรียนผมเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะจะใส่วันที่สองของงานกีฬาสีนะครับ ก็คืองานกีฬาสีมีสามวันนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งกับสามเนี่ยสีของตัวเอง อย่างเช่นสีฟ้าเป็นต้น วันที่สองก็ชุดไปรเวท ชุดอะไรก็ได้แต่ขอเป็นสีตัวเอง ผมอยู่สีฟ้าผมก็ต้องหาเสื้อสีฟ้า อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าชุดเขาเรียกว่าอะไรชุดทีมห้องอ่ะ อย่างเงี้ยที่แบบจัดกันเองซื้อกันเองในห้องอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ล่ะนะครับ ก็คือผมก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งเนาะที่กำลังจะขึ้นม หก ผมอยากเห็นชุดไปรเวทเนี่ยไปในทางที่ดีนะครับ อย่างเช่นครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถให้นักเรียนใส่ในวันกิจกรรมต่างๆได้ อย่างเช่นวันเด็กเป็นต้นอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยมันจะดีที่สุดนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยนะครับชุดไปรเวทเนี่ยก็บางโรงเรียนก็ยังไม่ค่อยนิยมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมกันมากนะครับซะเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ คือชุดไปรเวทมันเป็นชุดที่สบายนะครับนะ สบายมาก ใส่แบบเนี่ยเหมือนเสื้อประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือเราสามารถแต่งตัวได้ในสไตล์ของเราเองนะครับ ว่าจะเป็นทรงผมอย่างนี้ด้วยอะไรก็ได้ นะครับโอเคก็ นี่แหละฮะวันนี้นะครับอาจจะดูสั้นๆหน่อยนะครับไม่ได้ยาวบางวันสั้นบางวันยาว เนาะนะครับก็ขออภัยเนาะที่ไม่ได้ทำ ไขข้อสงสัยมาสองวัน นะครับก็ขอเปลี่ยนจากรายการไขข้อสงสัยเป็นถกประเด็นแล้วกันวันนี้ก็จะเป็นประเด็นแรกนะครับเป็น อี พี สิบเอ็ด นะต่อจาก อี พี สิบ แต่แค่เปลี่ยนชื่อรายการจากไขข้อสงสัยเป็นถกประเด็น นะครับอันนี้จะง่ายกว่านะครับ ยังมีอีกหลายประเด็นที่ผมยังไม่ได้หยิบมาพูดวันนี้ก็ชุดไปรเวทของนักเรียนโรงเรียนทุกคนนะครับโรงเรียนต่างๆแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันนะครับส่วนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับโอเค ก็ขอเปลี่ยนจากเวลานะครับจากเดิมเนี่ยทุกสองทุ่มใช่ไหม มาเป็นตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปแล้วกัน นะครับตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับถึงสามทุ่มครึ่งก็จะมาเจอรายการถกประเด็นนะครับที่สถานีรถไฟชุมแสงไม่ก็อยู่ที่บ้าน นะครับก็ส่วนใหญ่จะมาที่ชุมแสง เนาะนะครับโอเคก็วันนี้อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะครับแต่หวังว่า ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจกันนะครับท่านผู้ชมก็มีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากจะถามคำถามอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้ เดี๋ยวผมจะมาทำ คิว แอนด์ เอ นะครับตอบคำถามได้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยถามอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับผมจะเอาคำถามนั้นเนี่ยมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมฟังไปด้วยเลย นะครับ ถ้า สุดท้ายนี้ พวกคุณมีความคิดเห็นกับชุดไปรเวทของนักเรียนยังไงบ้าง อาจจะเป็นนักเรียนที่หรือว่าผู้ปกครองเองที่เข้ามากดติดตามช่องผมเนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกด้านล่างใต้คลิปได้ นะครับโอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับอาจจะดูสั้นหน่อยเนาะพรุ่งนี้นะครับจะเป็นประเด็นอะไรก็รอดูได้เลยตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับเราไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเราจะอัดคลิป เพราะว่าถ้าไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวคนที่บ้านเขาจะรบกวนผมเลยต้องมาอัดคลิปที่ชุมแสงสถานีชุมแสง นะครับก็เจอกันได้ฮะทุกวัน ทุกวันเลย นะครับสามทุ่มเป็นต้นไป นะครับหรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งบอกให้ทราบ นะครับอาจจะลงเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ยังไม่แต่ยังไม่ชัวร์นะนะครับตอนนี้ก็ลงทุกวันก่อนบางวันถ้าผมไม่ได้ลงก็ขอโทษ นะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะติดธุระที่บ้านด้วยผมก็เลยไม่ว่างไม่สามารถมาถ่ายรายการถกประเด็นได้ นะครับโอเคหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้นะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ไม่ผิด นะครับแต่ขอร้องว่าอย่าใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ อย่านะครับผมขออย่าดราม่าอย่าอะไรเกิดขึ้นเด็ดขาดในช่องผมสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอาจจะพูดเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องจริงแล้วแต่วิจารณญาณของพวกคุณนะครับ ขอแสดงความคิดเห็นด้วยคำสุภาพคำเหมาะสม นะครับไม่เอาคำหยาบคาย ถ้าคำหยาบคายผมจะถือว่าคุณ ไม่ใช่คนที่ผมรัก โอเคแค่นี้แหละที่ผมอยากจะพูดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทด้วยนะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามหกร้อยห้าสิบคนแล้วขอบคุณมากนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เรื่องรถไฟเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะถ่ายสี่ไม่ก็สาม นะครับสี่คืออะไรมั่งสองศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่ในบางวันสาม หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดบางวันอีกแถมให้อย่างวันนี้ผมแถมให้เลยนะสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปดถือว่าแถมให้ นะครับหนึ่งศูนย์เก้ามันอ่านมือหน่อยนะเพราะว่าผมกลับจากงานศพก็ขอโทษด้วย นะครับ ก็สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปดวันนี้ถือว่าเป็นของแถมได้กัน นะครับถือว่าได้กลับมาถ่ายอีกครั้งแต่จะไม่ถ่ายทุกวันนะแล้วแต่อารมณ์บางวันถ่ายบางวันไม่ถ่าย แล้วแต่อารมณ์นะครับ โอเคก็มีเรื่องชี้แจงเท่านี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับเราจะก้าวข้ามผ่าน ทุก ทุกอย่างไปด้วยกันนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นประเด็นอะไรรอติดตามได้เลยสามทุ่มเป็นต้นไป นะครับก็จะอัดคลิปอย่างนี้แหละแล้วก็ พออัดคลิปเสร็จปั๊บก็ลงเลยนะครับบ๊ายบายนะฮะเจอกันพรุ่งนี้บุ้ม